ทุกคนหลับหมดฮะ ได้ เสียงลอกลั่นสนั่นยังไม่มีใครตื่นฮะเจต้องตะโกน เบ็ดใครเบ็ดใคร กว่าจะวิ่งมาได้นะฮะโอ้โหปลาบอกกูไปหมดแล้ว เอาละฮะนี่ก็เป็นตัวแรกของเอนะฮะในค่ำคืนนี้ แต่คนถ่ายคลิปไม่ได้อัดซักที อาถรรพ์โดนลบไปแล้วครับ เปิดปลาตัวใหญ่ตัวแรก เอาละเอบอกไม่เท่าไหร่แต่ร้องอื้อละ
แตกตะกั่วมากกว่า
ดูซิเป็นอะไรครับสำหรับ ปลาตัวนี้ของเอนะฮะ
เอาเลย
มาหรือยังเอ่ย ขึ้นมาแล้วครับเป็นเงาเงามาแล้ว
มองเงี้ยกับแมงวะ
กระโมง
เงาแวบ
เฮ้ยไอ้เกยนี่หว่า
ไอ้เกยเกยครับเกยใหญ่มาอีกแล้ว
โอ้โห
นี่ เกยใหญ่มาอีกแล้วครับท่าน หงายท้องลิ้นจุกปากมาเลยครับ เย้ นี่คือ
พี่
เลยเหมือนตัวที่ผมได้แหละ
ยัง
เจ๊อย่าไปหน่อยอย่าไปหน่อยอย่าไปหน่อย
เหยียบหน่อย ฮะ เหยียบได้เลยถ่ายคลิปอยู่
อย่าไปหน่อยอย่าไปหน่อย
เหยียบยกคันหน่อย ยกคันให้หน่อย ครับ นี่ครับอังเกย ไซส์นี้น่าจะอยู่ประมาณ5 กิโลได้นะครับตัวนี้
พี่จับตรงนี้ไว้
ครับนี่ชมหน้าผู้อัดปลาเย่